ผมก็พูดในข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็
ครับ
มันมีเวลาพูดถึงท่านนายกเนี่ยเนื่องจากว่าผมเนี่ยทำงานกับท่านนายกมาเป็นเกือบปีนะฮะแต่ว่าเหมือนทำมานานอ่ะเพราะว่า
เออเออ
คือท่านนายกให้ความเมตตาแล้วก็ให้ความไว้วางใจผมมากนะครับแล้วก็เวลาไปทำงานกับท่านนายกผมรู้สึกว่ามันมีความสุขความสุขของผมคือทำงานกับนายกแล้ว ที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่นักข่าวถามเนี่ยผมก็เลย มีความ ตื้นตันใจนะครับเพราะนั้นเองฮะไม่ได้ว่าจะต้องร้องไห้เหมือนท่าน
ตื้นตันใจตื้นตันใจ
วันก่อนไม่ใช่ ครับ
ผมเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่รู้มันคงตื้นตันตื้นตันนะเป็นเรื่องของความในใจจริงๆ
ครับครับ
ทีนี้นี่ โดยวิถีปฏิบัติขั้นตอนปฏิบัติตอนนี้ถือว่าดรธนกรลาออกแล้วเหรอหรือยังไง
อ๋อยังครับ
ยังใช่ไหม
คือตรงที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยบอกกระบวนการของสภานะครับ
ครับ
ว่าจะท่าน มาดามเดียพ้นไปเนี่ยก็จะมี ผมก็จะต้องมาเมื่อถึงเวลาผมก็ต้องมาลาออกจาก
ค่ะ
โฆษกประจำสำนักนายกซึ่งวันนี้
ค่ะ
อ๋อ
ผมยังเป็นโฆษกอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ครับแล้วก็ผมก็ทำงานคือจริงๆแล้วผมไปเป็นสสนี่ก็คือผมเป็นคนต่างจังหวัดนะเป็นคนบ้านนอกเนี่ยชีวิตของเส้นทางทางการเมืองที่คิดไว้เนี่ยเราก็อยากมีโอกาสที่จะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อไปทำงานให้กับพี่น้องประชาชนสักครั้งในชีวิตนะครับทุกคนก็คงคิดเหมือนผมนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสเนี่ยผมถามว่าผมหนักใจไหม
ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่
ผมก็หนักใจเพราะว่าจริงใจจริงแต่ผมอยากจะช่วยงานท่านนายกอยู่ต่อนะครับนี่บอกตรงๆเลยเพราะว่า
อืมอืม ครับครับ
ผมรู้สึกผูกพันกับท่านนายกนะครับแล้วก็
อืม
ผมคิดว่าคนอย่างนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านเป็นคนดีนะฮะ
ใช่ใช่
ค่ะ
เราก็อยากจะทำงานให้กับคนดีๆที่คิดดีกับประเทศชาติบ้านเมืองนะครับเพราะฉะนั้นคือผมก็ตัดสินใจยากแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ได้หารือกับท่านนายกนะครับท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินท่านสุริยะนะครับในกลุ่มที่ผมเป็นผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ท่านก็เห็นด้วยท่านนายกก็ให้พรผมนะว่า
อืมอืม
ก็ให้ไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ ทำงานให้กับประชาชนอย่างเต็มที่นะครับท่านก็ให้พรผมแล้วก็ผมก็ยืนยันกับท่านนะครับว่าผมก็ยัง
ค่ะ
จะทำงานให้กับท่านนายกอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าจะทำหน้าที่อยู่ตรงไหนก็ย
ค่ะ
ครับ
ังรักและเคารพท่านตลอดชีวิตของผมนะครับ